ครับศักดิ์ศรีรองแชมป์เมื่อปีที่ผ่านมาครับ
โอ้โห
ในนามของพี่น้องชุมชนจากบ้านดงยายเผาตำบลนิคมอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับวันนี้
ครับ
ใช้ฝีพายสามประสานหมู่บ้านครับ
โอ้โห ข้อมูลหนักแน่น
ฝีพายบ้านดงยายเผาฝีพายบ้านหนองจันและฝีพายบ้านปุดชุมแสงครับพี่น้องครับ
เอาละเว้ยจัดไปในนามของขอนใจเผา มาเจอกับเหนือวารีล่องน้ำน้ำเงินครับ
ครับจากชุมชนบ้านหนองบัวเหนือหมู่ที่
ต้อง
12 ตำบลนิคมอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้องครับ
ครับไม่ธรรมดา ตอนนี้เหลือกำลังไหลเข้าจุดปล่อยจุดต้นทุนครับพี่หมิงครับ
ครับวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณโดยเฉพาะท่านผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีท่านพ่อบ้านพ่อเมืองของเราท่านนายกจิ๊บครับที่ให้โอกาสหนูน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่พี่น้องจากสตึกและพี่น้องจากสุรินทร์ได้ร่วมสืบสานประเพณีและได้ให้โอกาสพวกเราได้แสดงกายภาพในวันนี้ครับพี่น้องครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณองค์กรที่คอยช่วยสนับสนุนเช่น สสส สคล พลม และพ่อบ้านพ่อเมืองประจำสนาม ท่านก็คือนายกจิ๊บค่ะ ที่ท่านได้เปิดโอกาสให้พวกเรานักพากย์เรือเยาวชน สร้างสุขได้แสดงศักยภาพค่ะ
เอาละครับก็ดูสิว่า
ทางอำเภอชุมพลบุรีที่มาเชียร์ติดพนักงานเสิร์ฟสาวสวยน้องเจ
ถูกต้อง
ได้รับน้ำหรือยัง
ได้แล้ว
ครับจากวิทยาลัยการอาชีพสตึกครับสาขาการโรงแรมครับพี่น้องที่รับชมอยู่ทางบ้านครับไทยลองโบ๊ท
ถูกต้อง
กระทิงแดงครับพี่น้องครับ
เสียงดีฟังชัดต้องไทยลองโบสนะพี่น้องฮะ
ครับตอนนี้ขออนุญาตเรียกเรือคู่ปัจจุบันครับน้องเจคู่ที่10ครับ
ถูกต้องครับขออนุญาตเรียกเรือพรใจเผาล่องน้ำแดง เจอกับเหนือวารีล่องน้ำนะครับเข้าจุดต้นทุนด้วยพี่มิตรครับ
ดูสิว่าพอใจเผาเนี่ยรองแชมป์นะน้องเจ
เรา อ๋อถูกต้อง
ปีนี้จะทำได้ไหมน้อง
แน่นอนรอดู
เอาละเขาว่าปี67นั้นไม่เหมือนปี66นะ
ถูกต้อง เขาบอกว่าถ้าเกิดว่านักพากย์ที่พากไปพากมาเป็นลมต้องขอขอบคุณโรงพยาบาลสตึกครับส่งรถ ambulance มาจอดอยู่ตรงผู้บรรยายแล้ว
ครับและสนามของเรานะครับมีมาตรฐานสากลครับเรื่องความปลอดภัยเราไว้ใจได้เป็นอันดับหนึ่งครับโดยเฉพาะ
แน่นอน
เรือกู้ภัยหรือว่าเรือเร็วจากเทศบาลตำบลสตึกครับที่ได้จัดมาไว้อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องทีมเรือครับ
เยอะเจ้าหน้าที่เทศกิจก็มี
ใช่
ช่วยดูความปลอดภัยฮะอำนวยด้านการจราจร
และพี่น้องครับที่มาชมในวันนี้หากท่านปวดหนักหรือว่าปวดเบาวันนี้เรามีห้องสุขาเคลื่อนที่
ถูกต้อง
นะครับมีไว้บริการครับอยู่ทางด้านขวาอยู่บนสะพานครับถ้าเรามองมาตรงสะพานนะครับจะเห็นนะครับ
ใช่
ขอบคุณพ่อค้าแม่ค้าครับที่วันนี้
ไปไม่ถึง10 วาเลยครับ
โอ้โหคนเยอะครับพี่หมาบอกว่าถ่ายได้ตอนนี้คนกำลังลุมถ่ายครับ
ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนักพากย์รุ่นใหญ่ครับระดับปรมาจารย์ครับไม่ว่าจะเป็น
ขออนุญาตลุงโหนครับท่านผู้ใดทำกุญแจ รถ น่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ครับ นะ ยังไงก็นะมาติดต่อที่ผู้บรรยายครับ
ครับ
กุญแจรถนะครับใครทำหายนะครับ
กุญแจมอไซค์ฮอนด้านะครับน่าจะเป็นเวฟไปจากสังเกตการณ์แล้วรุ่นใหม่ด้วยนะให้มาติดต่อที่จุดผู้บรรยายครับ
ทำหายไม่ได้กลับบ้านนะครับใช่ไหมครับน้องเกล
แน่นอนครับ
อนุญาตครับเมื่อกี้ขอบคุณค้างไว้ นะครับขอบคุณอาจารย์ธีรพงศ์พรหมบุตรครับจากจังหวัดสุรินทร์ขอบคุณท่านอาจารย์ออสจากสิงห์บุรีครับอาจารย์ไผ่ตุนอาจารย์มงคลเกิดโกศลนะครับและอาจารย์อีกท่านหนึ่งจากภาคกลางและอาจารย์ระดับปรมาจารย์นะครับ ที่อยู่ประจำสนามของเรานะครับที่นะครับได้ให้โอกาสแล้วก็ให้ความรู้กับพวกเราได้มาบรรยายให้พี่น้องได้รับชมในวันนี้ครับ
ถูกต้องครับ จะไม่สามารถมีผู้บรรยาย ได้ แล้วพี่น้องจ๋ามาดูสิว่าในนาเที่ยวนี้สิบเรื่องน้ำทองพอจะพอจะกับเดี๋ยววันนี้เรื่องน้ำนะครับตอนนี้ดูสิว่าใครเป็นใครใครไม่รู้เรือสามหกฝีพายดูสิว่าเรือท้องถิ่นเรือท้องถิ่นรองแชมป์เจอรองแชมป์ดูสิว่าตอนนี้ต่างคนต่างสับต่างคนต่างอัดต่างคนต่างตัดไล่ขยี้หนีมาแล้ว
หนีมาแล้วร่องน้ำแดงในพรใหญ่เผาจากบ้านของยายเผาจังหวัดวันนี้จะร่องน้ำแดงในร่องน้ำน้ำเงินต่างคนอัดต่างคนซัดต่างคนเบียดต่างคนเสียดต่างคนสีหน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 ีมาแล้ว
หนีมาแล้วมาดูสิว่าตอนนี้เอายังไงระหว่างร่องน้ำแดงพรยายเผามาดูสิว่ามาเจอกับร่องน้ำน้ำเงินเหนือวารีมาดูสิว่าจะอยู่หรือจะไป จะอยู่หรือจะไปมาดูในจังหวะนี้พรเย็นเผาคือเหนือวารีจะชิงถ้วยพระราชทานดูสิว่าตอนนี้ต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างเกียรต่างคนต่างเสียต่างคนต่างสีซัดกันขึ้นมาแล้ว
แล้วเข้าสู่ระยะอันตรายสไลด์โค้งสไลด์โค้งขึ้นมาผลใหญ่เขาเริ่มสไลด์โค้งเริ่มสไลด์โค้งตั้งหลักตั้งหลักแต่ว่าเหนือวาลีเหนือวาลีประโยชน์ตั้งหัวคอเอาไว้แล้วหัวคอมือไม่พายมือไม่พายไม่พายขัดไม่อยู่ไม่พายขัดไม่อยู่อย่าให้เตะอย่าให้เตะจะแพ้ฟาวเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยเหนือวาลีขัดท้ายได้แล้วเริ่มตีขึ้นมาตีขึ้นมาผลใหญ่เผาไล่ตีแล้วผลใหญ่เผาไล่ตีจะบี้ได้หรือไม่ได้
เอาละว่าจะปีได้หรือไม่ได้เรือสามหกสายบ้านฟ้าฟันกันไม่เกินศักดิ์ไม่เกินสีไม่เกินดวงคู่บุญบารมีเพื่อศักดิ์ศรีต้องเป็นใหญ่ในขณะดูสิว่าเรื่องนั้นแดงตามพอจะเผาเจอกับเหนือวันนี้เรื่องนั้นตอนนี้สไลด์โค้งจุดอันตรายมาเลยสไลด์โค้งจุดอันตรายมาเลยดูสิว่าในน้ำอีก200 เมตรสุดท้ายอีก200 เมตรไทยเป็นไทย
ไทยเป็นไทย200 เมตรสุดท้ายดงใหญ่เผากับชุมชนหนองบัวเหนือบ้านใกล้เรือนเคียงมีเพียง2ลำเรืออยู่ในร่องน้ำร่องน้ำแดงร่องน้ำน้ำเงินเอาเลยไว้ต่างคนอัดต่างคนฟัดต่างคนเบียดต่างคนเสียดต่างคนสีจะหนีจะได้หรือไม่ได้
เอาละเว้ยทุนสุดท้ายทุนสุดท้ายเปิดศึกประจันบานเปิดศึกประจันบานเหนือวาลีนะขอหัวใจ เผาไล่ไปขึ้นมาไล่ไปขึ้นมายายเผากับเดือนว่าอะไรมา ยายเผาทำท่าจะแซงกันไป ยายเผาจะแซง ยายเผา
จะแซง
ยายเผา
จะแซง
ยายเผา
จะแซง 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 จะแซง
แล้วก็ไหลเรือพรวด
เข้าเส้นชัย โอ้โห
พี่น้องถูกใจ
ผลการแข่งขัน เรือพรยายเภาในร่องน้ำแดงเป็นฝ่ายชนะค่ะ เรือพรยายเภาในร่องน้ำแดงเป็นฝ่ายชนะค่ะ
เอาละครับ พอจะ